สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมีคุณครูคาร์บอนมาสอนด้วยนะคะ วันนี้นะคะพบกันในวิชาภาษาไทยของเรานะคะเล่าเรื่องตัวสะกดนั่นเองนะคะ มีผู้ช่วยมาช่วยสอนน้องๆด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูคำศัพท์ก่อนว่าคำศัพท์ในบทเรียนเนี้ยเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ ดูคำแรกนะคะ เห็นไหมคะคำแรกของเรานะคะคำว่าอะไรสะกดได้ไหมคะ คุณสะกดได้ไหมคะมาดูคำแรกของเรานะคะ ใครลืมช่วยกันสะกดนะรอโองอโรง รอเอียนอเรียน รวมกันเป็นคำว่า โรงเรียนนั่นเองนะคะ โรงเรียนหมายความว่าสถานศึกษานั่นเองนะคะ สถานศึกษาของเรานี่ไงคะ นี่ที่เราไปโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนวัดวังสวัสดีนั่นเองนะคะ อ่ะคำต่อไปนะคะคำนี้มาช่วยกันสะกดนะคะคำนี้พอเอือนอเพื่อนเพื่อนไม่เอก เพื่อนนั่นเองนะคะ เพื่อนมีความหมายว่าผู้ชอบพอรักใคร่กันผู้สนิทสนมคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ อย่างเพื่อนในห้องเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะตอนนี้เพื่อนของเรามีทั้งหมด 9 คนนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเฮ้ยทำไมคุณครูทำไมเพื่อนผมเยอะขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีสมาชิกใหม่คือใครนะคะมาดูคำต่อไปค่ะคำนี้สะกดพร้อมกันค่ะคออุนอ คุณคอรออูครู อ่านรวมกันเป็น คุณขอโทษค่ะ อ่านรวมกันเป็นคุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูมีความหมายว่าผู้สั่งสอนศิษย์นะคะ ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นครูที่ครูกำลังสอนอยู่นั่นเองนะคะ คำต่อไป คำนี้มาอ่านพร้อมกันเร็ว ทออะกอทักทออายอทาย อ่านรวมกันเป็นคำว่า ทักทายนะคะคำว่าทักทายมีความหมายว่า ถามถึงความเป็นอยู่หรือทุกข์สุขอย่างเป็นกันเองนะคะ อย่างเช่นเกมทักทาย F เกมทักทาย F วันเปิดเรียนเลย F เป็นไงบ้างปิดเทอมไปเที่ยวไหนมาบ้าง หรือ F ไปทักทายหงโยกหงโยกอยู่บ้านทำอะไรบ้างไปไหนหรือเปล่าอย่างนี้คือการทักทายหรือว่าจะทักทายคุณครูโดยการที่ทำไมคะสวัสดีกันนั่นเองนี่ก็เรียกว่าการทักทายนะคะต่อไปคำนี้คำว่าอะไร อ่านออกไหม คำนี้นะคะอ่านว่าสวัสดีเดี๋ยวมาดูกันสวัสดีทำไมเขียนอย่างนี้ล่ะคะคุณครู สวัสดีเวลาสะกดมันคือสอ อะ สะ หอ วอ อะ ดอ วัด ดอ อี ดี อ่านรวมกันเป็นสวัสดีนะคะ สวัสดีเนี่ยมันมีรูปที่สวยงามนะคะ ก็คือรูปนี้สวัสดีจำไว้เลยนะคะ สระอะกับหอหีบอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ มันจะหายไปเลยนะคะจำเทคนิคนี้ไว้นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีหมายความว่าความดีความงาม ความเจริญรุ่งเรืองหรือความปลอดภัย นะคะสวัสดีนะคะ แล้วก็สวัสดีกัน สวัสดีพนมมือสวัสดี ต่อไปคำนี้ นอแอะ แนะ นออำนำ แนะนำนะคะ แนะนำคือชี้แจงให้ทำหรือปฏิบัตินะคะ อย่างเช่น ครูแนะนำพอสว่าพอส ถ้าพอสวาดรูปนะ แล้วพอสเนี่ยวาดรูปสวยมากเลย แต่ถ้าจะให้ดีนะพอสจะต้องทำไมคะระบายสีให้สวยด้วย ลงสีให้เข้มๆ อย่างนี้คือการที่ครูแนะนำนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า พอไอไพ รอออกเราะไพเราะนะคะไพเราะมีความหมายว่าเพราะสนอน่าฟัง อย่างเช่น ต้นกล้าร้องเพลงได้ไพเราะมากไพเราะจนภูมิทำไมเลยคะหลับไปเลยอย่างนี้นะคะ คือการ ไพเราะร้องไพเราะจนเพื่อนเพลินจนเพื่อนหลับไปเลยนั่นเอง ต่อไปคำนี้ค่ะ ยออีมอ ยิ้มยิ้มไม่โท ยิ้ม ยอแอ มอ แยม แยมไม่โท แย้ม ยิ้มแย้มไหนทุกคนลองยิ้มแย้มสิ ยิ้มแย้มนะคะ เหมือนคนนี้เลย ยิ้มไม่เห็นฟันเลยนะคะ ยิ้มแย้มคำนี้มีความหมายว่า ยิ้มอย่างชื่นบาน แย้มยิ้มก็ว่าได้นั่นเองนะคะก็คือการที่เรามีความสุขสนุกสนานจนทำให้เราเนี่ยยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปคำนี้ จอแอมอแจมแจมไม่เอก แจ่มสอไอใสรวมกันเป็น แจ่มใสนั่นเองนะคะ แจ่มใสหมายความว่าปลอดโปร่งไม่ขุ่นมัวนะคะ อย่างเช่นวันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ นออำนำนำไม่โท น้ำ จอไอใจรวมกันเป็นคำว่า น้ำใจนะคะ น้ำใจคือใจแท้ๆใจจริงหรือความจริงใจนั่นเองนะคะ น้ำใจอย่างเช่นเห็นครูยกของหนักมา เพื่อนก็อาจจะแบบครูคะช่วยหนูให้หนูช่วยยกไหมคะ หรือว่าบางคนเห็นเพื่อน ไม่มีสี หรือว่าวันนั้นไม่ได้เอาดินสอมา เพื่อนก็อ่ะ ฉันให้ยืมดินสอไปก่อนนะเอามาคืนฉันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เรารู้จักคำศัพท์ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ สวัสดีเพื่อนใหม่เนี่ย ก่อนที่เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้ว อ่านตามครูไปด้วย ใครที่อ่านได้ ค่อยๆอ่านตามครูไปนะคะ ครูจะอ่านไปช้าๆนะคะ แล้วอย่าลืมว่าการที่เราอ่านในเรื่องอย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ จากเรื่องนี้คือหนูต้องรู้ว่าตัวละครเนี่ยมีใครบ้าง 2. เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น 3. มันเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ 4. มันมีความสำคัญมีอะไรที่เป็นใจความสำคัญบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันดูว่า มีตัวละครอะไรบ้าง เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เกิดขึ้นที่ไหน มีอะไรที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันอ่านแล้วก็ช่วยกันดูนะคะอ่ะมาเลย เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะแป๊บนึงนะไปช้าๆนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่1เด็กๆดีใจที่ได้ไปโรงเรียน ได้พบเพื่อนๆและคุณครูประจำชั้นคนใหม่ หนูดีและหนูแดง มาถึงโรงเรียนแต่เช้า เด็กทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน หนูดีเห็นหนูแดงกำลังทักทายเพื่อนใหม่ที่หน้าห้องสมุด หนูไก่บอกเพื่อนใหม่ทั้งสองคนว่า คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาทำงานที่จังหวัดนี้ จึงย้ายโรงเรียนมาเรียนที่นี่ คุณครูมาลีเดินเข้ามาในห้องเรียน โดยมีหนูไก่เดินตามมาด้วย หนูดีเป็นผู้นำเพื่อนๆ กล่าวสวัสดีคุณครู จากนั้นคุณครูก็พูดแนะนำให้นักเรียนรู้จักหนูไก่ และบอกให้หนูไก่พูดแนะนำตนเองให้เพื่อนๆรู้จัก คุณครูกล่าวชมหนูไก่ว่า พูดทักทายและแนะนำตัวเองได้ดี คือพูดคำว่า สวัสดี และพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แสดงถึงมิตรภาพอันดี คุณครูก็ให้นักเรียนคนอื่นๆ พูดแนะนำตัวบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกันจบแล้วเรื่องนี้สวัสดีเพื่อนใหม่นะคะมาแล้วนะคะ ที่ครูบอกไปแล้วว่า ให้ฟังแล้วก็นึกด้วยจำด้วยว่าตัวละครมีใครบ้าง อะไรเกิดขึ้นที่ไหนเกิดอะไรขึ้น มีความสำคัญอะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตอบมาดูข้อแรกก่อนนะคะข้อถามว่าในเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้างให้เวลานึกก่อน ตัวละครที่สำคัญมีใครบ้างนะจำได้ไหมที่ครูอ่านไปเมื่อกี้นี้มาช่วยกันตอบจ้ะตัวละครนะคะ ตัวละครที่เปิดมาเลยคือใครคะหนูอะไร หนูแดงกับหนู ดีนั่นเองหนึ่งหนูแดง โอ้ยไม่สวยเลย เอาใหม่หนึ่ง โอ้ย <laughs> หนูแดง ต่อไปสองใครคะ หนูดี ต่อไปสาม เพื่อนใหม่ชื่ออะไร หนูอะไรคะหนูไก่ หมดยังตัวละครหมดยังคะยังไม่หมด ยังมีใครอีกคะสี่คุณครูมารีนั่นเอง ครู มารี หมดหรือยังคะตัวละคร ครูมารีหมดแล้ว สระอีนะ ต่อไปเขาถามว่าสถานที่เนี่ยเกิดที่ไหน เกิดที่ไหนคะ เปิดเรียนก็ต้องเกิดที่ โรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ โรงเรียนรอโอ งอโรง รอเอีย นอเรียน โรงเรียน ต่อไปเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะในเรื่องนี้ทำไมคะ มีเพื่อนใหม่ถูกต้องไหม เปิดเรียนแล้วพบเพื่อนใหม่ พบเพื่อนใหม่ นะคะแล้วก็ถามว่าจากเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นักเรียนจะนำอะไรไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นำอะไรเอ่ยจำได้ไหมว่าครูมารีเนี่ยชมหนูไก่ว่าอะไร จำได้ไหมคะชมหนูไก่ว่าหนูไก่เนี่ยไหมคะพูดแนะนำตัวได้ดี ดังนั้น จากเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นักเรียนจะนำอะไรไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คือการอะไรคะคือการแท็กเอ้ยขอโทษค่ะ คือการทักทายเพื่อนใหม่นั่นเอง ทักทายเพื่อนใหม่หรือการแนะนำตัวนะคะ หรือ แนะนำตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวบางคนสงสัยครูขาการแนะนำตัวคืออะไรนะคะ การแนะนำตัวของเรานะคะ ก็อย่างเช่นสวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีคุณครู ผมชื่อเด็กชายชลธารพรหมชาติ อายุ 8 ขวบ ชื่อเล่นชื่อเอฟ เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดวังสวัสดี มีเพื่อนสนิทชื่อภูมิ ชอบกินไก่ KFC ไม่ชอบกินผัก อย่างนี้ชอบสีม่วง ไม่ชอบสีแดง ชอบเล่นฟุตบอล อย่างนี้นะคะ นี่คือการแนะนำตัวประวัติคร่าวๆให้เพื่อนเนี่ยรู้จักว่าเราเนี่ยคือใคร ชื่ออะไร ชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะ อันนี้คือการแนะนำตัวนั่นเองนะคะอ่านแจกรูปสะกดคำนะคะ อย่างเช่น โรงเรียนเราก็สะกดว่าอะไรคะ รอโองอ โรง รอเอีย นอเรียน รวมกันเป็นโรงเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวให้หนูเนี่ยทำใบงานนะคะ ใบงานที่ 4 นะคะ เขาให้ทบทวนเรื่องสระเอียอ่ะดูกอไก่มาสระเอียรวมกันเป็นเกียหนูก็เขียนตรงนี้ว่ากอเอียเกีย ต่อไป จอจานรวมกับสระเอียก็กลายเป็นจอเอียเจียนั่นเองนะคะการบ้านง่ายมากเลยนะ ไปทำนะคะทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะ บ๊ายบาย